คนที่เข้ามาดูใหม่อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งไว้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เฮ้ยไอ้ไง เฮ้ยจ้ะเฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยไอ้ไงเอาไงอะเอาไงโอ้โห ฝนตก
โอ้ยโอ้โห
เป็นโรคอะไรชอบให้ฉันมาล่าสัตว์ตอนกลางคืนให้พี่แล้วฝนมันก็ตกแล้วเราก็หลงป่าให้พี่
ใช่แล้วโอ้ยวิ่งหาที่หลบฝน
แพ้ฝนเนาะ
ใช่โอ้ไม่
โดนฝน กรีดการเฮ้ยเฮ้ยฉันเจอบ้านพักกลางป่าให้พี่เราเข้าไปหลบฝนในนี้กันได้
โอ้ว่าไงนะแต่ฉันวิ่งมั่วซั่วมากเลยช่วยด้วย อ้า
ฉัน เพื่อนมาเข้ามาปล่อยมันไปปล่อยเพื่อนฉันไปให้มันแห้งหายไปพร้อมกับน้ำ
โอ้เจอแล้วโอ้โอ้โอ้
เนี่ยแล้วแกก็พาเพื่อนฉันมาพลอยเดือดร้อนด้วยนะฮะ
จะเกี่ยวอะไรเนี่ย
เอาก็
ก็มึงอ่ะ
แกให้ฉันออกมาล่าสัตว์ตอนกลางคืนเนี่ยฮะ
โอ้ฉันหิวว่าวันนี้ผมแบบเนื้อที่บ้านหมดอะ
แล้วนี่บ้านใครเนี่ย
ไม่รู้อะแต่ดูแบบสะอาด
บ้านมืดจังเลยเฮฟวี่แล้วฉันรู้สึกอากาศหนาวที่มีเตาผิงอะไรให้ไหม
หรือไม่ก็เครื่องไงเครื่องปรับอากาศคงไม่มีหรอกแถวป่าเนี่ย
งั้นเราต้องทำเองเลยเฮฟวี่ เฮ้ยอะไรวะ
โอ้ปะ อ้าวโรเจอร์เราทำลายโทรศัพท์บ้านเขา
มันไม่รู้บ้านใครจะไม่สนหรอกมันเป็นน่าจะเป็นบ้านสาธารณะใครแบบต้องการแบบที่พักสามารถมาพักได้
โอ้ยโอ้โหคนสร้างนี่มันต้องแบบใจดีขนาดไหนเนี่ยถึงสร้างที่นี่ไว้เนี่ย
ยิงให้ติดไฟ
ลงทุนมากเลยนะนายเนี่ย
อุ่น อบอุ่นข้างนอกฝนตกให้ไป
รู้ว่าไม่ใช่บ้านตัวเองนี่ก็ทำลายเอาเลย
เนี่ยเพื่อนฉันอุตส่าห์เตรียมปืนมายิงกวางยิงหมีเลยเนี่ย
โอ้โหลงทุนเกินไปหรือเปล่าเนี่ยแล้วฉันล่ะฉันไม่ได้พบอะไรมาเลย
แล้วเราต้องอยู่ที่นี่ไปอีกนานขนาดไหนกันเนี่ย
จนแบบฝนจะหยุดตกอะไร
รอบนี้มันมีแต่ป่าเลยเว้ย มันคงจะไม่มีแบบสัตว์ดุร้ายอะไรมันเข้ามาในบ้านเราใช่ไหม
โอ้ยจะเป็นไอ้พวกเสืออะไรพวกนั้นเข้ามาไม่ได้หรอก
ห้องน้ำอะไรวะแม่งมีกระจกด้วย
Hey yo, what the?
ไม่มีความเป็นส่วนตัวซะเลย
โอ้ยใครมันออกแบบบ้านเนี่ย
ไม่รู้สถาปนิกสักคนอ่ะ
เฮ้ย
ฉันได้เสืออะไรอ่ะ
เสียงอะไรอะลบ
เดี๋ยวไม่รู้เอ้ยคือไปหมดแบบ
มีคนกลาง เฮ้ย
เอ้ยมาแล้ว
ตัวอะไร คนหลงป่าหรือเปล่าเขาใส่ชุดเขาไปงานมัดคอดมาแล้วใส่ชุดมัดคอดหรือเปล่า
เอ้ยลงไปดูลงไปดู
เขาต้องการที่หลบฝน สวัสดีครับเอาอยู่นี่ไง มาหลบฝนไหมครับ
มาลงพลหน่อยครับสนใจไหมครับ ไอ้ แล้วเขาต่อยฉันทำไมเนี่ย
ไอ้นี่ไม่ใช่คนละ เราเจอคนโรคจิต
เอาฉันเข้าไปในบ้านดี เออเข้ามาแล้ว
เฮ้ยพี่แย่แล้วข้างนอกมีตัวบางอย่างตัวประหลาด
ใช่แล้วไอ้พวกคนโรคจิต
ส่งโดรนไปดูดีกว่า
เอาล่ะเออได้ปลอดภัยกว่าเยอะ
นี่ ดูหน่อยครับ โอ้เจอแล้ว
อยู่ใต้บ้านเหรอ
ใช่มันต้องการจะเข้ามากันมันต้องการจะเข้ามากินเพื่อนฉัน นี่มันตัวอะไรนี่มันใช่ตำนานเทเลทับบี้ในป่าหรือเปล่า
ฉันว่าน่าจะใช่
มันไม่เป็นไรเลย
ฉันมีลูกซองพอดีว่าฉันเก็บไว้ใช้คนเดียวน่ะ อ๋อ
วันพันออกไปอย่ามันจะเข้ามากินเราแน่เลยโอ้ยโอ้ยโอ้ยมันกำลังตีเครื่องเอาโดนฉันแตก
แต่มัน ไม่นะฉันรู้แล้วมันเล็งใครอยู่มันเล็งเพื่อนนายอยู่แง่เลย
ต่อยมาอย่าไปอยู่อย่าไปอยู่ตรงกำแพง
เอ้ยเอ้ย
อะไร
มันจะวิ่งใส่
เอ้ยเอ้ยมันจะเข้ามาแล้วเปิดเลยมันเข้ามาทำไมปิดประตูปิดประตู อย่ามันเข้ามา
โอ้มันไม่สนมันโง่มันโง่
ไปอยู่ชั้นสองขึ้นไป
ปิดไม่ได้ no อ๋อ
ตัวมันสูงเกินมันเข้ามาไม่ได้
มันติด หัว เอาเฮ้ย อะไรเนี่ย
อุ้ยน่ากลัว
อ๋อมันจะเอาแต่เพื่อนนายโอ้ยมันวันพันใส่อีกแล้ว
ไม่นะอย่าไปยิงมันอย่าไปยั่วโมโหมันไม่
ไม่
เพื่อนสาวของฉันเพื่อนสาวคนเดียวที่ยอมรับในตัวฉันที่เหลือไม่มีใครยอมรับในตัวฉันเลย
อ้าวแล้วฉันล่ะอ๋อ
จะไปไหนนี่
เอ๊ะมาอย่างนี้ได้ยังไงอ่ะฝนยังตกอยู่เราอยู่ในป่าด้วยนะ
เฮ้ยไปฉันเจอรถมาเร็วขึ้นมา
ไหนอ่ะหน้าบ้านเหรอ
ใช่
โอ้ย
มัน จะได้เสียงกรีดร้อง
โอ้ย
เฮ้ย
ไม่น่ากลัว
มันมาแล้วมันมาแล้ว
เฮ้ย โอ้ไหวนะ
มัน speed อ๋อ
โอ้ โอ้ไม่แล้วฉันล่ะ
อยู่บนรถอะไรไม่อย่าลงมา
โอ้
มันทุบรถที่สั่นสะเทือนเราหูดับตาย เราเจอเทเลทับบี้โรคจิตเราติดอยู่กลางป่าไม่มีใครมาช่วยเหลือเรา
ใช่แล้วเราต้องช่วยตัวเอง
โอ้ยเสียงกรีดร้องกันสิดับไฟดีกว่า แล้วแอบ
โอ้ยโอ้
ดับไฟแล้วแอบ
ย
มาบังทำไมวะ
แล้วก็อยากเข้าไปแอบด้วยอ่ะ
มันเอามือมุดเข้ามาผ่านหน้าต่าง
รู้สึกกลัว
จะขับรถชนมันให้มันตายไปเลยมันต้องเป็นฆาตกรโรคจิตแน่นอน
ปลอมตัวเป็นเทเลทับบี้เหรอ
แอบอยู่ในรถแล้วก็ปิดไฟ
เออเต้นด้านหลังอะไรอะอะไรด้านหลังไหน
ยา มันกำลังตามฉันอยู่
โอ้
ลงด้วย
Got you, homie.
ปิดปิด
โอ้ย โอ้ย
มันอยู่ข้างใน มันยึดบ้าน
ไม่นะมันมายึดที่อยู่อาศัยเรา
ถ้าพวกเราไม่ได้อยู่แกก็ต้องไม่ได้อยู่แกจะเผา
เอาเฮ้ย
ราดน้ำมัน
ฉันเอาด้วย
โยนเข้าไป
เผาบ้าน
ตายไปซะ
เยี่ยมเลยอ่ะโอ้
Burn baby burn
เจอแกนี่มันยังไม่สะใจฉันพอหรอก
ตายซะเจ้าเทเลทับบี้เจ้าของบ้านมาเห็นบ้านเหลือแต่เถ้าถ่าน
เพราะอะไรอ่ะมีคนมาอยู่แค่อะไรแค่3 คนเนี่ยแค่นั้นอ่ะ
โอ้ไม่รถติดไฟเอารถออกมาไม่งั้นเรากลับไม่ได้ใครเจาะยางฉัน
จะไม่รู้มันหรือเปล่า
รถไฟไหม้
อ้าวไม่อยู่แล้ว
ขับโอ้มันขับไม่ได้แล้วมันแห้งแล้วหวังว่ามันจะตายนะฉันต้องมั่นใจว่ามันจะตายไปเพื่อจะได้ไม่มีใครมารับเคราะห์แบบเราอีกฉันจะรอไฟมอดแล้วจะเข้าไปดูผลงานพวกเราเฮ้ย ไอ้ไง ยังไม่ตายอ๋ออย่าเข้ามาไฟแรงมาก
โอ้ยโอ้ยอ้า
<laughs> นะ
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เมื่อคือเสียงกรีดร้องความทรมานกำลังโดนไฟคอกเผากระท่อมกลางป่า
เราปากกระเพาะใครก็ไม่รู้
มันไม่เป็นไรเลยโอ้เลือดมันเยอะมากเลยเว้ยเลือดมันลดปิวกระปิวเดียวเอาลดไปแล้ว
ทำไมอ่ะ
ว้า
ดื้อ อ๋อมันแล้วมันต่อยหน้าด้วย
เอาวันนี้พ่อให้พี่ครับ ว้ายพ่อนายพ่อนาย
เอ้ย เอ้ยทำไมไม่ทำอะไรพ่อฉันอ่ะ โอ้พ่อฉันอะไรเนี่ย ชิวจังเลย
กินโชว์ด้วยโอ้เพื่อนฉันน่าสงสารมาก
เอ้าพ่อฉัน
พ่อกำลังดื่มน้ำเลยมันตบขวดน้ำกระแทกฟันพ่อตายโอ้ยพี่ล้างแค้นการล้างแค้นของลูก โอ้ยโอ้ย
เอ้ยทำไมไม่สนใจฉันเลยอุตส่าห์ไม่ได้ไปหากาบอกฉันทำไม
ฉันจะล้างที่นี่ให้มันหายสาบสูญไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เดี๋ยวนะแม้แต่กระท่อมนี่นายก็จะล้างไว้ด้วยเหรอ
ทุกอย่างจะหายไป
โอ้โอ้โอ้ไม่อยู่แล้ว
เรามาจบประเด็นกัน
เอาฉันออกไปอย่างดีๆ
โอ้โหอะไรวะเนี่ย เสียงกรีดเสียงกรีดความเจ็บปวดเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหสามบุรุษกามตูด
โอ้พวกเขามา
โอ้ท่ามกลางดวงดาว <laughs> พอดีว่าเรามาพักบ้านกลางป่าแล้วก็โดน ตัวประหลาดไล่ฆ่าเราอยู่ตอนนี้แล้วเราก็ปราบมันไปตัวหนึ่งแล้วเราไม่รู้ว่ามันมาอีกหรือเปล่า
ผมไม่แน่ใจเหมือนกันครับช่วยคุ้มครองเราที โอ้
<laughs> เฮ้ยสามบุรุษกามตูดปล่อยกองทัพไลออนมาโลหน่วยโลกันบ้าน
โอ้โห
<laughs> รอบบ้านเลยบอกเลยทั้งป่าให้ทั้งป่าเลยอะให้ทั้งป่าเลยเอาเลยตอนเนี้ยโอ้ทั้งโอ้
โอ้ยโอ้โห
โอ้ โอ้ย
โอ้ย
เฮ้ยบ้านอย่างนั้นเละเป็นจุนมันที่เรียบร้อยแล้ว
ใช่แล้วไม่เหลือเลย
เราไปท้าทายมันเลยทุกตัวที่อยู่บริเวณนี้มันเลยโผล่พ้นจากดินแล้วพุ่งเข้ามาใส่พร้อมกันโลกก็ไม่สามารถต้านทานมันได้ทำให้เราแทบหลุดเกมเลยเดียวหมายถึงนี่จะเป็นที่สุดท้ายเราจะไล่เตะหน้ามันทีละตัวด้วยรองเท้าที่เหม็นที่สุดในโลกของเรา
ใช่แล้วคือแต่ทีนี้คือแบบโอ้โหแบบขึ้นสวรรค์เลย
เราจะท้าทายมันตรงนี้แล้วไล่มันมาทีละตัวแล้วก็จะตบมันเรียงตัว
โอ้ยเต็มเยอะไปหมดเลยอ่ะ
เฮ้ย เอง ไงมาสิไล่เตะเรียงอย่าให้มันเข้ามาในไฟได้อยู่ตรงไฟไว้
โอ้ยมาต่อยหน้าฉัน
อยู่ตรงไฟไว้อยู่ตรงไฟไว้โอ้โห
มากเกินไป
มาอีกมีอีกไหมเหนื่อยโอ้โห ตีแหละตีแหละอ๋ออุ้ย ฉันไม่เชื่อหรอกว่ามันหมดป่า
ทำไมได้คิดอย่างนั้นน่ะ
ฉันจะสร้างเครื่องชนิดหนึ่งที่เอาไว้เรียกสัมภเวสีใช้คลื่นความถี่ในการเรียกผีให้มันแบบรบกวนมันให้มันออกมาหาเรา
โอ้
โอ้โห ดังนั่งไงเสียงร้องเต็มเลยมันกำลังมาอีกครั้งหนึ่งพร้อมหรือยังเตรียมตีนของเจ้าไว้ให้ดี
โอ้ย พร้อมแล้ว
ฉันเริ่มคันตีนละอยากจะเตะละดูซ้ายขวาไว้เว้ย
อุ้
โอ้
ย
เฮ้ยไอ้ไง เฮ้ยจ้ะเฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยไอ้ไงเอาไงอะเอาไงโอ้โห ป่าเทเลทับบี้ เอ้ย โอ้ ภูเขาไฟที่ดับและหลับไหลอยู่บริเวณนี้ฉันขอ อัญเชิญแกจงตื่นขึ้นมาสร้างความชิบหายให้กับป่าแห่งนี้โอ้
โอ้ย
โห เป็นไงบ้างหายเกลี้ยงเลยเหรอ
น้ำ ใช่ ไม่เหลืออะไรเลย
เอาล่ะคนดูก็จบไปแล้วสำหรับการปราบไอ้เจ้าตัวเทเลทับบี้เฮฟวี่
โอ้ยใช่แล้ว
ไอ้เจ้าตัวม่วงๆไอ้เฮฟวี่ฉันว่ามันน่าจะมีอีกเยอะแน่ๆเลยฉันเคยได้ยินประวัติมาเรื่องเกี่ยวกับ Slendytubbies เฮฟวี่
อ่ะ Slendytubbies คืออะไรอ่ะ
ตัวอัปลักษณ์อย่างนี้แล้วมันยังมีอีกหลายสายพันธุ์เลยเฮฟวี่
ฮะไม่มีสายพันธุ์ย่อยอีกเหรอ
ใช่ไอ้นี่มันแค่ตัวย่อยๆเฉยหนึ่งน่าจะเป็นหนึ่งในสายพันธุ์เอาล่ะคนดูใครที่ดูมาจนจบโซเจอร์กับเฮฟวี่ก็ต้องขอขอบคุณมากเลยนะครับและถ้าอยากให้เราทำเกี่ยวกับ Slendytubbies ต่อก็ช่วยกันฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้เฮฟวี่กับโซเจอร์ด้วยนะจ๊ะในการทำคอนเทนต์gmod ต่อไปด้วยนะครับมีกลุ่ม Discord มีแฟนเพจ Facebook สามารถเข้ามาคุยมาเล่นมาติดต่องานติดตามข่าวสารพวกเราได้นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปเข้ามากันเยอะๆนะจ๊ะ สำหรับเฮฟวี่โซเจอร์กับเฮฟวี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีครับ โอ้โห โอ้ภาพมาเพลงมา
โอ้โหฉากนั้นขึ้นมาในหัว
มันมีตัวตนอยู่จริง เจ้าแห่งป่าพงไพร
ซิมบ้า
จับตัวได้แล้ว
มีซิมบ้าแต่ไม่มีอเล็กนี่นะ
ไม่กัด